สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่ ร้อนแรงแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดูจะตึงเครียดไม่เบาเลย
ใช่ครับ มีเรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ต้องจับตาดูกันใกล้ชิดจริง ๆ ครับว่า ทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราจะคุยกันก็จะอิงจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะคะ เป็นคลิปข่าวที่รวบรวมความเคลื่อนไหวล่าสุดเลย มีทั้งท่าทีฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะจากสมเด็จฮุนเซน
ครับ ประธานคณะองคมนตรีเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจุดยืนของฝั่งไทยเรา เสียงสะท้อนจริง ๆ จากคนในพื้นที่ชายแดนเลยนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมีมิติเรื่องแรงกดดันจากต่างประเทศด้วย โดยเฉพาะจากเกาหลีใต้ค่ะ
เรื่องนี้มันซับซ้อนมากนะครับ คือมันเกี่ยวกันหลายมิติเลย ทั้งการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจสังคมด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การจะเข้าใจภาพรวมนี่ต้องดูข้อมูลจากหลาย ๆ มุมประกอบกันจริง ๆ ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจแง่มุมสำคัญสำคัญเหล่านี้ ให้เห็นภาพชัดขึ้นทำความเข้าใจจุดยืน แรงจูงใจของแต่ละฝ่าย แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนล่าสุดเลย จากฝั่งกัมพูชา มีรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองว่า ทางฮุนเซนประกาศขีดเส้นตายมาถึงไทยเลย
ครับกำหนดเส้นตายมาชัดเจนเลย
เนื้อหาก็บอกว่าไทยต้องเปิดด่านชายแดนภายในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ซึ่งถ้าเรานับดูวันนี้ 16 ตุลา ก็เหลืออีกไม่กี่วันเองนะคะ แล้วไม่ใช่แค่กำหนด deadline เฉยๆนะ มีขู่ตามมาด้วยว่าถ้าไทยไม่ทำตามเนี่ย กัมพูชาจะพิจารณายุติการนำเข้าสินค้าจากไทยทั้งหมดเลย
โอ้โห อันนี้แรงนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือขู่ว่าจะสั่งตำรวจกัมพูชาบุกทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของนักการเมืองไทยที่อยู่ในปอยเป็ดด้วยค่ะ
ท่าทีแบบนี้ถือว่าแข็งกร้าวมากนะครับ แล้วก็ไปพาดพิงประเด็นที่มันละเอียดอ่อนด้วยนะ เรื่องเว็บพนันนักการเมืองไทย คือมันน่าสนใจมากถ้าเทียบกับคำพูดก่อนหน้านี้ของฮุนเซนเองที่เคยพูดไว้หลายรอบเลยว่า ปิดพรมแดนไปเลย100 ปีกัมพูชาก็ไม่เดือดร้อนไม่ล่มสลาย มันดูขัดขัดกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ความขัดแย้งนี่ชัดมาก แหล่งข้อมูลที่เราได้มาเขาถึงกับใช้สำนวนว่าเหมือนแผ่นเสียงตกร่องเลย คือพูดเรื่องเดิมซ้ำๆ หรือบางทีอาจจะตีความไปอีกแบบว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดูสับสน หรือบางคนอาจจะคิดไปถึงเรื่องสุขภาพ อย่างที่เคยมีข่าวลือเรื่องอัลไซเมอร์ แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ มันก็สร้างความงุนงงพอสมควรเลย
ครับ การพูดอย่างแต่ส่งสัญญาณอีกอย่างมันทำให้เกิดคำถามถึงแรงจูงใจจริง ๆ นะครับ ว่าตกลงเขาต้องการอะไรกันแน่ คือต้องการโชว์ว่าแข็งแกร่ง หรือจริง ๆ แล้วกำลังต้องการให้ไทยเปิดด่านมากๆกันแน่ เพราะการขีดเส้นตายแบบนี้มันก็ชี้ว่ามีเรื่องเร่งด่วนบางอย่าง
ตกวุฒิสภา เนื้อหาคือออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่ากัมพูชากำลังวิงวอนขอให้ไทยเปิดด่านภายในวันที่ 20 ตุลาตามที่ตัวเองเคยขีดเส้นไว้นั่นแหละค่ะ
อ้าวกลายเป็นปฏิเสธ
เสธข่าวที่ตัวเองเพิ่งพูดไปไม่กี่วันก่อนเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ในโพสต์นั้นย้ำจุดยืนเดิมแบบแข็งกร้าวเลยนะคะ บอกว่าไทยนั่นแหละเป็นฝ่ายปิดพรมแดน เพราะฉะนั้นไทยก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดเอง ไม่ต้องมาเจรจาอะไรกับกัมพูชาทั้งนั้น แล้วถ้าไทยเปิดเมื่อไหร่ กัมพูชาก็พร้อมเปิดตามภายใน 5 ชั่วโมงทันที
โยนกลับมาให้ไทยเต็มๆเลย
ถูกต้องค่ะ พร้อมกับยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ลดศักดิ์ศรีของกัมพูชาด้วยการไปอ้อนวอนไทยเด็ดขาด แล้วก็ตบท้ายด้วยประโยคเดิมเป๊ะๆเลยค่ะที่ว่าปิดพรมแดนต่อไปอีก100 ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลาย มันยิ่งทำให้เห็นเลยว่า ทั้งขู่ทั้งกำหนด deadline แล้วก็มาปฏิเสธแถมย้ำคำเดิมอีก
การแสดงท่าทีที่มันขัดกันแบบนี้ในทางการเมืองระหว่างประเทศ บางทีมันก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับ อาจจะพยายามสร้างอำนาจต่อรอง หรือส่งสัญญาณหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกัน หรืออาจจะสะท้อนความกดดันภายในที่กำลังเจออยู่จริง ๆ ก็ได้ ซึ่งแรงกดดันนั้นอาจจะมาจากปัญหาเศรษฐกิจที่เริ่มกระทบแล้ว จากการปิดด่านแม้ปากจะบอกว่าไม่เดือดร้อนก็ตามที
ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือโพสต์ Facebook อันนี้มีการจำกัดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็น pattern ที่เคยเห็นมาก่อนเวลาเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนหน่อย
ครับ ทีนี้ลองหันมาดูฝั่งไทยเราบ้าง ว่ามีปฏิกิริยายังไง กับท่าทีที่ทั้งขู่ทั้งปฏิเสธแบบนี้
ทางกระทรวงกลาโหมโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกหนะคะ ท่านก็ออกมาให้ความเห็นค่ะ บอกว่ายังชี้ชัดไม่ได้หรอกว่าท่าทีล่าสุดของฮุนเซนเนี่ยเป็นสัญญาณพิเศษอะไรมาถึงไทยหรือเปล่า แต่ที่ชัดเจนและเป็นจุดยืนของไทยมาตลอด ก็คือประเทศไทยยังยืนยันเงื่อนไข 4 ข้อ ที่กัมพูชาต้องทำให้เรียบร้อยก่อนถึงจะพิจารณาเรื่องเปิดด่านได้
เงื่อนไข 4 ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญของจุดยืนไทยเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามข้อตกลงเดิมที่มีอยู่แล้ว ในกรอบของ GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ถ้าจะไล่เรียงดูนะครับก็คือข้อ 1 ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนที่ยังเปราะบางอยู่
ค่ะ
ข้อ 2 ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ให้หมดสิ้นไป อันนี้เพื่อความปลอดภัยของคนทั้งสองฝั่งเลย
สำคัญมากค่ะ
ข้อ 3 ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ ที่ใช้ชายแดนเป็นฐานหลอกลวงคน
ค่ะ ตัวปัญหาเลย
และข้อ 4 คือการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนที่ยังมีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน หรือพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับ
เงื่อนไขทั้ง 4 ข้อนี้ดูเป็นจุดยืนที่มั่นคงไม่เปลี่ยนเลยนะคะของฝั่งไทย แล้วก็ครอบคลุมปัญหาหลักๆ ที่ค้างคามานาน ทั้งเรื่องความมั่นคง อาชญากรรม แล้วก็พื้นที่ทับซ้อนต่างๆ
ถูกต้องครับ นี่คือนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน และเป็นไปในทิศทางเดียวกันของรัฐบาลไทยมาตลอด ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ฝ่ายไทยก็จะยึดตามเงื่อนไขพวกนี้เป็นหลักในการพิจารณาเรื่องเปิดด่านครับ
โฆษกกหยังให้มุมมองเพิ่มด้วยนะคะว่า ก่อนที่กัมพูชาจะมากดดันให้ไทยเปิดด่านเนี่ย ควรจะย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนว่าได้ทำตามเงื่อนไข 4 ข้อที่ตกลงกันไว้หรือยัง
ครับ เป็นการสะท้อนจุดยืนชัดเจนว่าไทยก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ แต่กำลังใช้เงื่อนไขพวกนี้กดดันกลับไปเหมือนกัน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพรวมที่แหล่งข้อมูลข่าวที่เราได้มาระบุไว้นะครับว่า ตอนนี้กัมพูชาอาจกำลังเจอสถานการณ์ที่เรียกว่า โลกล้อมกัมพูชา ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายความกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีอีกเสียงที่สำคัญมากที่เราต้องฟัง คือเสียงจากคนในพื้นที่ชายแดนเอง
ใช่เลยค่ะ เพราะคนที่กระทบโดยตรงที่สุดก็คือประชาชนแถวนั้น แหล่งข่าวได้นำเสนอเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่อพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อย่างคุณกนกวรรณซึ่งเป็นคนที่เคยได้รับผลกระทบโดยตรงจากความขัดแย้ง ถึงขั้นเคยถูกยิงจากฝั่งกัมพูชามาแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห มีประสบการณ์ตรงที่รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ คุณกนกวรรณแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่แสดงจุดยืนชัดเจนหนักแน่นเลยว่า ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะเปิดด่านตามที่กัมพูชาเรียกร้องในตอนนี้ค่ะ
อะไรเป็นเหตุผลหลักๆ ครับที่ทำให้ชาวบ้านคัดค้าน ทั้งที่ปกติเปิดด่านก็น่าจะดีกับเศรษฐกิจ
คุณกนกวรรณให้เหตุผลน่าสนใจหลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกคือ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา กัมพูชาไม่เคยทำตามสัญญา หรือข้อตกลงที่เคยให้ไว้เลย โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือถอนกำลังทหารอาวุธออกจากพื้นที่พิพาท ทั้งที่เคยรับปากในเวทีเจรจามาแล้วหลายครั้ง แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่เคยทำ
ความไม่ไว้ใจจากการไม่รักษาสัญญาในอดีตนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ประเด็นที่ 2 คือ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร เขามองว่าการเปิดด่านไม่ได้มีประโยชน์โดยตรงกับวิถีชีวิตหรือรายได้เขาเท่าไหร่ ตรงกันข้ามอาจจะส่งผลเสียมากกว่าด้วยซ้ำ
ผลเสียที่ว่านี่คืออะไรครับ
ผลเสียที่ชัดที่สุดที่ชาวบ้านกังวลมาก คือเรื่องราคาสินค้าเกษตรค่ะ โดยเฉพาะมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักแถวนั้นเลย ถ้าเปิดด่านปุ๊บ สินค้าเกษตรราคาถูกจากกัมพูชาก็จะทะลักเข้ามาตีตลาดฝั่งไทยทำให้ราคามันสำปะหลัง แล้วก็พืชผลอื่น ๆ ของเกษตรกรไทยตกต่ำลงไปอีก นี่คือผลกระทบเศรษฐกิจโดยตรงที่เขามองเห็นเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่สะท้อนความจริงในระดับพื้นที่นะครับว่าผลประโยชน์จากการเปิดด่านอาจจะไม่ได้ลงไปถึงเกษตรกรรายย่อยเสมอไป
นอกจากนี้คุณกนกวรรณยังสะท้อนความรู้สึกด้วยว่า จากพฤติกรรมที่ผ่านมากัมพูชาไม่ได้ปฏิบัติต่อไทยเหมือนเพื่อนบ้านที่ดีเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อดูทั้งเรื่องความไม่น่าไว้ใจ ผลกระทบเศรษฐกิจ ความรู้สึกที่มีต่อกัน ถ้ายังแก้ปัญหาพื้นฐานไม่ได้ ข้อเสนอจากมุมชาวบ้านบางส่วนก็คือ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ปิดถาวรไปเลย อาจจะดีกว่าเปิดเปิดปิดปิดหรือเปิดทั้งที่ปัญหายังอยู่นะคะ
เป็นเสียงสะท้อนที่ทรงพลังแล้วก็ตรงไปตรงมามาก จากคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีแค่มิติความมั่นคงการเมืองระดับสูงเท่านั้น แต่มันกระทบชีวิต เศรษฐกิจความรู้สึกของคนในพื้นที่จริง ๆ และเสียงคัดค้านจากประชาชนในพื้นที่นี่แหละ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลไทยต้องยืนหยัดในเงื่อนไข 4 ข้อนั้นอย่างแข็งขันครับ
ทีนี้นอกจากความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสองฝ่าย เสียงจากคนในพื้นที่แล้วสถานการณ์ยังซับซ้อนขึ้นไปอีก จากแรงกดดันที่มาจากต่างประเทศด้วยนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวกับเกาหลีใต้ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นใหญ่ที่น่าจับตามมาก
ครับ เรื่องนี้ถือเป็นอีกตัวแปรสำคัญเลย ที่อาจจะส่งผลต่อท่าทีและสถานการณ์ของกัมพูชาได้แบบมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ
มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวยอนหับของเกาหลีใต้นะคะ รายงานว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา มีการพบศพผู้หญิงชาวเกาหลีใต้วัยประมาณ 30 ปี ถูกทิ้งไว้แถวชายแดนเวียดนามกัมพูชา ตอนชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายชัดเจน แต่ครอบครัวที่เกาหลีใต้สงสัยมากว่าการเสียชีวิตครั้งนี้อาจจะเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ก็เลยร้องเรียนให้ทางการเกาหลีใต้สอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียดค่ะ
ประเด็นเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่น่ากังวลมากนะครับ เพราะเราได้ยินข่าวเรื่องเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ ที่ใช้ประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นฐานปฏิบัติการอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มักจะเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ บังคับใช้แรงงานความรุนแรงต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วกรณีนี้ก็มีเบาะแสที่น่าสนใจเพิ่มด้วย จากคำให้การของคนเกาหลีใต้อีกคน ที่เพิ่งหนีออกมาจากกัมพูชาได้หลังจากถูกหลอกไปเปิดบัญชีม้าที่นั่นคำว่าบัญชีม้าก็คือบัญชีธนาคารที่ถูกจ้าง หรือหลอกให้เปิดเพื่อใช้รับส่งเงินผิดกฎหมายอย่างเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะ พยานคนนี้บอกว่า ผู้หญิงที่เสียชีวิตคนนั้น เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกขังรวมกันในโรงแรมแห่งหนึ่งในกัมพูชามานานแล้ว
ข้อมูลนี้น่าตกใจมากนะครับ มันชี้ว่าสถานการณ์อาจจะเลวร้ายกว่าที่คิด แล้วดูเหมือนว่าปัญหาอาชญากรรมที่พุ่งเป้าไปที่คนเกาหลีใต้ในกัมพูชากำลังทวีความรุนแรงขึ้นจริง ๆ สำนักข่าวยอนฮับยังรายงานเพิ่มด้วยว่าช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้จำนวนคดีอาชญากรรมในกัมพูชาที่มีคนเกาหลีใต้เป็นเหยื่อ โดยเฉพาะหลอกไปทำงานแล้วกักขังหรือบังคับให้ไปพัวพันกับขบวนการผิดกฎหมายต่างๆ เนี่ย เพิ่มขึ้นเร็วมากจนเป็นข่าวใหญ่ สร้างความตื่นตระหนกไม่พอใจอย่างกว้างขวางในสังคมเกาหลีใต้เลยครับ
การที่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ในเกาหลีใต้แสดงว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์เล็ก ๆ แล้วนะคะ แล้วทางรัฐบาลเกาหลีใต้เขาตอบสนองยังไงบ้างคะ
รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ไม่นิ่งนอนใจเลยครับกำลังดำเนินการจริงจังเร่งด่วนหลายด้านเลย อย่างแรกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ สั่งสอบสวนเชิงลึก คดีการเสียชีวิตปริศนาของผู้หญิงคนนั้นแล้ว เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็ความเชื่อมโยงทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทางการเกาหลีใต้กำลังเร่งประสานงานเต็มที่ เพื่อช่วยเหลือนำตัวพลเมืองเกาหลีใต้อีกประมาณ 60 คน ที่เชื่อว่ากำลังถูกควบคุมตัว ตกเป็นเหยื่อ หรือติดอยู่ในสถานการณ์อันตรายในกัมพูชาให้กลับประเทศโดยเร็วที่สุด ตั้งเป้าว่าจะต้องให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้เลยนะครับ
ถือว่าเคลื่อนไหวเร็วแล้วก็เด็ดขาดมาก แสดงว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพพลเมืองเขามากๆเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีการดำเนินการในระดับที่สูงขึ้นไปอีก คือมีการส่งคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากหน่วยงานสำคัญสำคัญของเกาหลีใต้เลย ทั้งกระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เดินทางมาที่กัมพูชาโดยตรงตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อติดตามข้อมูล รวบรวมหลักฐาน ประสานงานกับทางการกัมพูชาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด การส่งคณะทำงานระดับสูงมาแบบนี้ เป็นสัญญาณชัดเจนถึงความกังวลอย่างมาก และก็ความต้องการที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงจังของรัฐบาลเกาหลีใต้ครับ
แรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างเกาหลีใต้นี่ดูเหมือนจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญ ที่เข้ามาเพิ่มความซับซ้อน แล้วก็แรงกดดันให้กับสถานการณ์ของกัมพูชาตอนนี้อย่างมากเลยนะคะ
ถูกต้องอย่างยิ่งครับ ถ้าเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อกัน จะเห็นภาพชัดขึ้นว่า ผู้นำกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนเอง หรือฮุนมาเน็ต นายกคนปัจจุบัน รวมทั้งเครือข่ายอำนาจของเขา อาจกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากแล้วก็ท้าทายมากในตอนนี้
ความลำบากที่ว่านี่มันมาจากทางไหนบ้างคะ
มาจากหลายทางเลยครับ อย่างแรกคือปัญหาภายในที่อาจจะเกิดจากการปิดพรมแดนฝั่งไทย ซึ่งแม้ปากจะบอกว่าไม่กระทบ แต่จริง ๆ แล้วพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะปอยเปตเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ผลประโยชน์สำคัญมายาวนาน การปิดด่านย่อมกระทบเศรษฐกิจในพื้นที่ แล้วอาจจะลามไปถึงภาพรวมได้ไม่มากก็น้อย
อืม
ประการที่ 2 แรงกดดันจากไทยเองที่ยืนกรานเงื่อนไข 4 ข้อ ไม่ยอมเปิดด่านง่ายๆ ตราบใดที่ยังไม่มีความคืบหน้า
ค่ะ
ประการที่ 3 เสียงคัดค้านจากคนในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทย ซึ่งสะท้อนความไม่พอใจ ไม่ไว้วางใจ และประการสุดท้ายที่สำคัญมากคือ แรงกดดันจากนานาชาติที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกรณีเกาหลีใต้นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ
คำว่าโลกล้อมกัมพูชา ที่แหล่งข่าวใช้ดูจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับคำว่า โลกล้อมกัมพูชาในที่นี้อาจไม่ได้หมายถึงแค่กรณีปัญหากับพลเมืองเกาหลีใต้อย่างเดียวนะครับ แต่อาจสะท้อนภาพรวมที่กว้างกว่านั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ประเทศ